บัดนี้เป็นวันที่ สิบสาม เป็นบัดนี้วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบสอง ที่ข้าพเจ้านายอัครพล คังคง ขอถวายเสียงสวดสาธยายธรรม พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ สกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาจักเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายภิกขุสังคัญจะยัญญูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะ เมยามะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกะคาถา ภาเสยามติ อะถะโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภะระวาปุริโส สัมมินชิตาวังพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัม มินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอัต อันระตาหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัสสังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิงเทวากายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตละภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอนุอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตนิขะ เหตวาอินทรีริยานิ รักขันติ ปันทิตาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวารีขังเฉตวาปารีขังอินทรีขังโหโอหัจจะมะ เนเนชาเตระจารันติสุทาวิมราจักขุตมะตาสุนันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต ขมิสันติอปายะภูมิง ปาหะยะมานุส มานุสังเทหังเทวกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุโลกะธาตุสุเทวะตาสันนิปาติตาโหนติ ตะถาคะตังทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เย ปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตาสันนิปาติตา อะเหสุง เสยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว อะภิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวะตาสันนิปาติตา ภะวิสสันติ เสยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทลิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาทะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ลาภิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิ โลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตาทัสสิตาเยสิตา สิริคัพภะรัง ปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะ สันลีนาโรมะ สังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธา วิปสันนะมะนาวิราภิญโญปัญจะสเต ยัตวาวเนกาปิระวัฏฐเวตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะมะนุสสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทธขุงอหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอะนะ นุสสานะมัสสรุงอเปเกนันทมัทธขุงทิสาสภา ภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะ วจิตตวานะจักขุมาตโตอามันตะ ยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเยปิโหหัง กิตตยิสสามิคิราหิอนุ อนุปุพพโส สัตตะสะหัสสาวะยักขาภุมมาปาปิระวัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนัง ชะสหัสสะ เหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนังอิเจเต โส รัสสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมท มานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนัง เวสามิตาปัญจสัตตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปริยุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปปาคะสมิติงวนังปุริมันจะสิทธิสังราชาทตะรัตโถปาสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทินามาพะหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทินามา มหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทานามาพะหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะ โวอิทานามา มหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโกปัญฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตลัน ละมานาอัสสังสุวเนกาปิระวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจนิสาสทามายากุเวทุ เวเนทุวิทูจะวิถุโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุ มันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโย จะเทวสูโตจะ มาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริย วัชชสาเอเตจันเฉ จันเย จราจราชาโน คันทัพพาสห ราชุพิโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภสานาคา เวลาสาลาสหตัญชกากัมพลัสสตราอาคู ปายาคาสห ยาติ ยามุนาทะ ตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวโน มหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราชาสหสาหรันติทิพาทิ ชาปักขีวิ สุทธจักขูเวหาสยาเต วนะมัชฌะปัตตา จิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันตนะโตเขมะมะ กาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปุจ จะวะ ยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตาภคะ ภะ ภาตะโววาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรนะมา มะกาสันในหิตวาภริงเสนังราหุภัทท มุปาคะมุงสมะโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโย ตถาคะมงวรุณาวารุณา เทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันทินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวณทูจะเทวาสหรีจะอะสมาจะทุเวจะยะมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขิตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะพะราหกาวะสูนัง วาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทะโททะเสเตทะสะทา กายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูสหภูเทวาชระมัค ขิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาอุปนิพาสิโนวะ รุณาสหธรรมาจะอุ อัจจุตาจะอเนชกาสูเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสะ วะเนสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมาหิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอะถาคูหะ ระโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนเททะเสเตทะสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะรุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา ทะทามัตตาคาหะ คาระขชามิสกาจะ ยะสัสสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะ ยัสสิสัสสิโนลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะระติโนอาคูอะถาคูปะระนิมิตาทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทัสเสเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเจ สะทิสาสห ปะวุฑฒะชาติมะขีรังโอคะติณณะ มะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทะจันทังวะ อสิตาติตังสุพรัมมาปะระมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสนังกุมาโร ติสโสจะโคปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรัมมโรกานังมหาพรัมมาภิติ ทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโย ยะสัสสิโสเททะเส ทะ ถะอิ สราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะ มัชฌะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกรมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคันสหพันธะถะ ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตา ปะ ริวาเลถะมาโวมุญ จิตถะ โกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปยสิปานินาตะระมาหัชชะ สรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสโก เมโคทะนะยันโต สวิชชุโกตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตะ ราเขหิปักกามุงเนสัง โลมัมปิ อินชยุงสพเพ วิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติ